เชงจะถามพี่อเนกค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีคนบ่นกันเรื่องสถานการณ์ควายที่มันแย่ค่ะ
อืม
มันจะดีขึ้นไหมคะ
มันแย่แบบไหนอ่ะ
เขาบอกว่าเขาเขาเลี้ยงแล้วเขาหมดกำลังใจค่ะ เพราะว่าควายเขาก็แพงแล้วเขาก็ขายไม่ได้ เขาซื้อมาแพงแล้วเขาก็ขายไม่ได้
อืมอื มโอเคเอางี้นะครับในในความเห็นเนาะ
ค่ะ
อ่าในยุคปัจจุบันเนี่ยในปัจจุบันนี้
ค่ะ
ปัจจุบันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี้ย โอเคจาก ช่วงสัก สองสามปีที่ผ่านมาราคาควายมันพีคสูงมากกราฟมันไปสุดเลย
ราคามันสูง ค่ะ ค่ะ
สุดบนเลย ตอนนี้มันก็ลงมาในระดับหนึ่ง ถึงแตะล่างไหมยังไม่ถึงก็ยังอยู่กลางๆอยู่ นะครับก็ อ่ะที่บอกที่บางบางท่านอาจจะท้อหมดกำลังใจเลี้ยงมาก็ขายไม่ได้ต้นทุนก็กินไปเรื่อยนะครับ สุดท้ายก็อยู่ไม่ไหวหรอก ใครโดนแบบนั้นก็อยู่ไม่ไหวอันนี้ต้องพูดตรงๆเลย
ค่ะ
เอ่อต้องบอกแบบนี้ครับต้องบอกแบบนี้ว่า ต้องต้องย้อนกลับไปนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร เอ่อบางท่านนะครับบางท่านอาจจะซื้อควาย คือควายยังไม่เหมาะสมกับราคา นะครับก็ในยุคนั้นที่มันกำลังพีคๆเนี่ยคือบางท่านก็สนใจอันนั้นต้องต้องต้องยอมรับว่าสนใจอยากเลี้ยง ก็เอาเงินมาซื้อเลี้ยงแต่ปรากฏว่าซื้อในยุคนั้นซื้อคุณภาพยังไม่เหมาะสมกับราคา คุณภาพอาจจะแบบนึงแต่ราคาเราซื้อเกินไป สองสามเท่าตัวอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอมาถึงยุคนี้ปุ๊บเนี่ยมันขายไม่ได้ มันขายไม่ได้แบบนั้นจะขายเท่าทุนยังไม่ได้ ลดลงมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังขายไม่ได้เพราะมันไม่ได้เป็นราคาตามจริง แล้วปรากฏราคามันลดลงมาระดับหนึ่ง เอ่อต้องบอกแบบนี้ครับต้องบอกแบบนี้ว่าณวันนี้นะฮะณวันนี้เท่าที่รับสายอยู่ทุกวันนี้ ก็ยังมีคนอยากได้ควายดี
ค่ะ
ในราคาที่ตามจริง เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องให้กำลังใจ คือหลายท่านอาจจะท้อใจนะครับแต่ผมขอให้กำลังใจว่าถ้าควายดียังขายได้ยังยืนยันคำนี้อยู่ ว่าถ้าควายของเราดีจริงยังขายได้ครับ หลักหลายหมื่นหลักแสนหลักหลายแสนก็ขายได้แต่ขอว่าให้ดีจริงไหม พัฒนาให้ใหญ่และงามยังไงก็มีคนอยากได้ณวันนี้ก็ยังมีคนอยากได้ถึงแม้ใครจะบอกว่าสถานการณ์ควายราคาจะลด แล้วแต่ นะครับ มันลดเพราะอะไรมันลดเพราะคือควายเนื้อในตลาดเมื่อวานเพิ่งไปเจอเพิ่งเจอนาฮ้อยมา ควายตัวเล็กเราคิดว่าเออตรงนี้ประมาณสักสองหมื่นแต่ไม่ใช่เขาบอกราคานี้สามหมื่น ตอนนี้ควายในตลาดนัด เอ่อถ้าอ้วนสมบูรณ์ดีขายได้ราคาดีนะครับแต่ควายที่ผอมๆควายตัวเมียที่ผอมๆเนี่ยจะขายได้ราคาไม่ค่อยดีถ้าผอมนะครับเพราะไม่มีคนซื้อไปเลี้ยง แต่ถ้าเกิดว่าอ้วนดีอะไรดีไปทางเนื้อเขาไปมีราคา
ค่ะ
นะครับก็ <coughs> ต้องให้กำลังใจนะครับว่า ต้องให้กำลังใจสองอย่างอย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งต้องบอกว่าเอ่อถ้า ท่านเลี้ยงควายดีพัฒนามาดียืนยันว่าขายได้ขายได้ราคาที่เราอยู่ได้นะครับ แต่สิ่งที่ ท่านอาจจะขายในราคาปัจจุบันนี้ที่ท่านท่านจะบอกว่าขาดทุนแล้ว ทนไม่ไหวเนี่ยหรือหรือแบกรับไม่ไหวเนี่ย ต้นทุนต้องถามย้อนไปดูต้นทุนว่าท่านเลี้ยงด้วยอะไร ถ้าเลี้ยงด้วยซื้อให้กินจบครับผมยืนยันว่าจบแน่นอน
ไม่รอด
ไม่รอดครับคือการถึงแม้จะเป็นควายงามคือคือถ้าเลี้ยงควายงามถึงราคามันยังไม่ลงต่ำขนาดนี้ก็ตามเนี่ยแต่ถ้าไปซื้อให้กินเนี่ย ต้องต้อง ก่อนจะเลี้ยงควายเนี่ยต้องเข้าใจบริบทให้ได้เลยว่า ควายตัวใหญ่มันกินเยอะ กินเยอะเอางี้ยอมรับจริงๆเยอะจริงๆควายเนี่ยเขาตัวใหญ่เขากินเยอะ เขากินเยอะปุ๊บเนี่ย เออเราจะซื้อหญ้าให้กินวันละกี่ฟ่อนฟ่อนละกี่ร้อยฟ่อนละร้อยกว่าบาทบางที่ร้อยไกลๆก็ร้อยยี่สิบ อย่างที่อุทัยที่นี่ก็ประมาณร้อยห้าบาทเห็นไหมครับอาสมมติกินหญ้าสองมื้อเนี่ยกินมื้อเช้ามื้อเช้าหรือมื้อเย็นเนี่ย ฟ่อนหนึ่งถ้าร้อยหนึ่งก็ร้อยนึงนะฟ่อนหนึ่งแค่ฟ่อนหนึ่งก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อตัวแล้วแล้วมีกี่ตัวล่ะ อ่าบางคนบางคนไม่ได้ให้กินหญ้าอย่างเดียว บางคนไม่ได้ซื้อหญ้าให้กินอย่างเดียวซื้ออาหารข้นอีกมีฝุ่นข้าวโพดมีอาหารข้นมีหญ้าหมักงูซื้อสารพัด ไม่ชนะครับ <coughs> ผมบอกได้เลยว่า คืออาหารข้นเนี่ย ขอให้เป็นเรื่องเสริมเสริมในความจำเป็นในบางเรื่อง ที่นี่อาหารข้นให้เฉพาะพ่อพันธุ์ เพราะพ่อพันธุ์เราต้องบำรุงให้เขาให้ให้รักษาสภาพให้ดีเพราะว่าการกินในทุ่งเขาไม่เหมือนแม่ควายใช่ไหมครับ เขาเดินออกไปในทุ่งก็ไปดมตัวเมียเป็นสัตว์ดมตัวนี้ไม่ได้กินหรอกถ้าเราไม่ดูแลเขาเนี่ยจะโทรมอันนี้ต้องยอมรับตรงนี้เลย อาหารข้นให้กินเฉพาะพ่อพันธุ์ ส่วนที่สองคือลูกควายอย่างที่บอกเราเข้าใจเรื่องลูกควายเนี่ย แต่ให้กินไม่มากนะครับให้กินให้พอเสริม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  หลักต้องเป็นหญ้า ยืนยันต้องหลักต้องเป็นหญ้า
ดังนั้นคนที่บ่นเนี่ยคือคนที่ยังซื้อหญ้าซื้อฟางให้ควายอยู่
ครับ
การจัดการเรื่องแปลงอาหารคุณต้องมีตั้งแต่ก่อนที่จะเลี้ยงควายแล้ว
ใช่ครับ คือเอาเป็นว่าถ้า ถ้าลดต้นทุนค่าอาหารได้มากเท่าไหร่ก็จะเหลือมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยณวันนี้นะในสถานการณ์ผมเองแบบนี้ ถ้าเลี้ยงโดยการซื้อให้กิน ก็ไปไม่รอดเหมือนกัน ไปให้รอดไปไม่รอดครับถ้าซื้อต้องซื้อหญ้าให้กินต้องซื้ออาหารข้นให้กินยอมรับว่าไปไม่รอด เพราะ อย่างที่ใช้คำนี้ด้วยกันว่าสมมติว่าให้อาหารข้นควายวันละสามโลโลละเท่าไหร่โลละสิบห้าใช่ไหมกระสอบละเท่าไหร่สี่ห้าร้อย ก็โลละสิบวันสิบห้าบาท สามโลสี่สิบห้าบาทเฉพาะอาหารข้นนะสี่สิบห้าบาทให้กินสามโลเนี่ยต้องใช้คำนี้ว่าไม่พอยาไส้หรอก
ไม่พอยาไส้
ควายเป็นตัวใหญ่
ใช่
ใช่ตัวใหญ่ คือเรากินสามโลเนี่ยมันแค่ประมาณ สักสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ค่ะ
ของของอาหารที่เขากินแต่ละวัน และถ้าเขากินแค่นั้นนะไม่มีผลต่อการอ้วนไม่อ้วนเลย สามโลไม่พอครับ หลักคือต้องกินหญ้าเป็นหลัก กินหญ้าก่อนเพราะนั้นเนี่ยที่มั่นใจตรงเนี้ย เพราะ คิดเองคิดเองส่วนหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะหน้าฝนนะควายกินหญ้าอย่างเดียวทำไมอ้วนปิบเลยนะอ้วนเหมือนเน่าเลยนะอ้วนปึ๊บเลย
ค่ะ ตัวจะแตกเลยอะ
จริงไหมอ่าทำไมถึงอ้วนได้เขากินอะไรให้อาหารข้นยังไม่กินเลยตอนนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
กินหญ้าอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นพอคิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยก็เลยปรับกลยุทธ์ใหม่เลยครับ แต่ผมโชคดีที่ผมมีแหล่งน้ำเอาอย่างนี้กันนะผมมีแหล่งน้ำ
ค่ะ
เอ่อก็เลยเน้นเรื่องการปลูกหญ้า ปลูกหญ้าให้ควายกินให้ควายกินอิ่มหญ้าสองมื้อมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้ามื้อเย็นมื้อเช้ามื้อเย็น happy มากเลยทุกวันนี้ควายอ้วนสภาพดีปัญหาเรื่องการผสมติดยากอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารข้นพวกซีดพวกอะไรก็ลดปัญหาลดลง นี่คือผลที่ตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องจะอยู่ได้อย่างไรในยุคนี้ ก็ต้องพัฒนานะ ถ้ายังแบบเดิมถ้าแบบโอ้โหควายราคาไม่ดีไม่อยากพัฒนาไม่อยากผสมเทียมผสมพ่อพันธุ์ตัวเล็กไปก็จะขายเป็นควายเนื้อ ก็ได้แค่นั้นครับไม่มีทางฟื้นขึ้นมาได้โงหัวขึ้นไม่ได้เลยเพราะก็ได้แค่เป็นควายเนื้อเพราะเอาผสมกับพ่อที่ไม่ได้คุณภาพ
ค่ะ
เออแต่ถ้าเราพัฒนาปุ๊บถ้าออกมา รูปร่างดีสวยด้วยหรือใหญ่ด้วยสวยด้วยยังไงก็ได้ราคาเพิ่มขึ้นมาแน่นอนเราก็พออยู่ได้ พัฒนาให้ออกมาทั้งใหญ่และงาม กับลดต้นทุนการผลิต อันนี้อยู่ได้ครับอยู่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าสถานการณ์ควายงามเนี่ยมันก็คงไม่ได้เป็นแบบนี้ไปตลอดหรอก ทุกอย่างมีขึ้นมีลงใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อ ก็อย่างที่บอกทุกอย่างเป็นอนิจจังหมดแหละ ไม่มีอะไรที่มันอยู่คาอยู่ตลอด ชั่วกาลประสานไม่มีทาง มีขึ้นได้ก็ลงมาได้ ลงได้ก็คงไม่ได้ลงอยู่แค่นี้จนชั่วกาลประสานหรอกก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้กำลังใจพี่น้องว่าในสถานการณ์นี้ทุกคนต้องปรับตัวต้องใช้คำนี้ครับใช้ว่าปรับตัวปรับตัวให้อยู่รอดในสถานการณ์อย่างนี้ได้อย่างไร ปรับวิธีการเลี้ยงอะไรที่เป็นต้นทุนเนี่ยลองดูด้วยว่าต้นทุนในแต่แต่ละวันของเราเนี่ยคืออะไร มันมันมันพอกันไหมอะไรเงี้ยสถานการณ์ที่มันแย่ที่สุดเนี่ย ในในมุมมองของคนที่มีฟาร์มควายอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ให้ ฟาร์มอยู่ได้
ค่ะ
ให้ฟาร์มอยู่ได้ โอเคอาจจะลูกควายอาจจะขายราคานู่นราคานี้พออยู่ได้แบ่งแบ่งกันไปได้ ช่วงนี้ก็เป็นอย่างที่บอกก็เป็นช่วงนาทีทองที่คนอยากเลี้ยงควาย ที่จะซื้อของดีในราคาที่เหมาะสม
ค่ะ
นะประมาณนั้นซึ่งจะไม่ใช่ราคาเวอร์วังเหมือนในอดีตอ พอเราซื้อของดีเข้ามาพัฒนาแล้วปุ๊บเนี่ยวันหนึ่งถ้าสถานการณ์มันดีขึ้นปุ๊บ โอกาสก็จะทำให้เรา มีความสุขในการเลี้ยงมากขึ้นผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องฝากสองเรื่องหนึ่งพัฒนาไปเถอะอย่าถอยอย่าเพิ่งถอย
ค่ะ
อย่าเพิ่งถอยโอ้ยน้ำเชื้อหลอดนะห้าร้อยแพงไปแล้วเพราะควายราคาถูกถ้าเป็นอย่างนั้นคุณใช้ของเดิมที่พ่อควายตัวเล็กๆเนี่ยผมไม่โตหรอก นะมันจะทำเข้ากับให้เราถอยหลังไปเรื่อย
ค่ะ
จริงไหมครับไม่มีทางไปข้างหน้าเลยคุณจะถอยหลังไปเรื่อยเพราะใจฝ่อซะแล้วน้ำเชื้อหลอดละห้าร้อยซื้อไม่ได้ซะแล้วผสมไม่ได้แล้วก็ไปใช้พ่อผสมง่ายๆเอาพ่อในฝูงเอาลูกโตๆมาผสมใส่นู่นนี่นั่นมาอันเนี้ยเท่ากับเราถอยเรา
ถอยหลัง
ท้อเราท้อใจแล้วเราถอยหลังเลย
ค่ะ
อ่าอันนี้ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นอยากให้มุ่งมั่นพัฒนาต่อ
ค่ะ
ส่วนที่สองคือปรับตัวนิดนึงปรับตัวนี้สถานการณ์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเราจะถ้าเราจะเอ่อซื้อให้กินแบบเดิมมันไม่ไหวหรอกเชื่อผมเถอะผมยืนยันได้เลยว่าควายตัวใหญ่
กินเยอะ
อาหารสามกิโลเนี่ยจะภาษาชาวบ้านเลยไม่พอยาไส้อะจริงไหม
ไม่พอ
มันส่วนน้อยมากเลยในกระเพาะของเขาเนี่ยกินกิโลเป็นหลักเป็นสิบเป็นหลักหลายโลเป็นสิบโลใช่ไหมเขากินไปไหนกระเพาะแต่แค่สามโลนี่น้อยเดียวมากแทบไม่มีผลต่อร่างกายเขาเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อก็ได้เน้นหญ้าให้กินให้อิ่มผมยืนยันว่าถ้ากินหญ้าอิ่มวันละสองมื้อที่นี่เลี้ยงสองมื้อนะที่เลี้ยงให้กินอิ่มสองมื้อมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงเนี่ยหนึ่งอิ่มกินให้อิ่มหน้านี้ปล่อยในทุ่งไปไม่มีหญ้าหรอกก็ไม่ต้องปล่อยลงน้ำเสร็จแล้วก็เดินเตะฝุ่นเล่นไปเล่นไปเล่นมาแต่หญ้าตัดเรามีลงน้ำตอนเย็นตอนน้ำเสร็จแล้วกลับมากินหญ้าต่อโอเคอยู่ได้เนี่ยก็ขอให้ปรับตัวปรับตัวแล้วก็เราก็จะไปรอดครับแล้วก็ก็ถือว่าอยากให้กำลังใจทุกคนครับอย่าเพิ่งท้อได้แต่อย่าเพิ่งถอยถ้าถอยแล้วไปไกลเลยนะถอยแล้วก็จะถอยไปเรื่อยแล้วคราวนี้กลับยากแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะตามเขาไม่ทันแล้ว
กลับยากแล้วตามไม่ทันแล้วครับตามไม่ทันแล้วอีกอย่างหนึ่งพอเราไม่ได้พัฒนาปุ๊บเนี่ยการที่เราจะขายที่ราคาขึ้นมาที่จะพอมีรายได้มาเลี้ยงฟาร์มเรามาจุนเจือครอบครัวเราได้ปุ๊บมันก็ยิ่งโอกาสหายไปใหญ่เพราะเราไม่พัฒนา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังพัฒนาอยู่นะครับน้ำเชื้อน้ำเชื้อตัวนี้เนาะน้ำเชื้อเนี่ยไม่แพงหรอก
ค่ะ
มีหลักหลอดราคาสามร้อย ห้าร้อยใช่ไหมครับก็พอจ่ายได้แต่ได้ออกมาแล้วคุ้มนะครับอยากให้เป็นแบบนี้มากกว่า